ฟุตซอลไทยลีก match week ที่ 19 นะครับ big match ครับ ธรรมศาสตร์ สแตลเลี่ยนเปิดบ้าน รับการมาเยือนบลูเวฟชลบุรีนะครับ2ทีมในหัวตารางครับตัดมาได้โอกาสลุ้นก่อนครับชลบุรีแล้วยิงของสุภวุฒิ อภิวัตรซ้ำไปเป็น 1-0 ครับในช่วง3นาทีแรกหลอกยิงจังหวะแรกแล้วนี่ครับกดสายเสียบใต้คานเข้าไปครับ อภิวัตรแจ่มเจริญ ยิงให้ทีมขึ้นนำเร็วครับเกมนี้ ชลบุรีที่ดีกว่าช่วงต้นเกมบุกต่อเนื่องครับสุภวุฒิเกี่ยวมาแล้วซ้ายตรงนี้ เต็มข้อเลยครับ ขวาแต่งซ้ายยิงลูกนี้โอ้เด็ดขาดมากครับสุภวุฒิวันนี้กลับมาลงสนามเป็น5คนแรกด้วยครับ หลังจากที่ได้กุนซือคนใหม่เข้ามาคุมทีมครับ ทีมเยือนที่บุกมาเฮ2ลูกก่อนเลยครับ4นาทีตัดมาแล้ว 3-0 ครับโอ้ยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจครับวันนี้ เที่ยวนี้เป็นสุภวุฒิอีกแล้วครับไปไล่แย่งบอลมาให้แล้วก็ให้ทางวรุษหวังสมาแอลครับ ไม่ต้องจับครับวรุษ ยิงตามน้ำเสียบสามเหลี่ยมเข้าไปเลยครับ ธรรมศาสตร์เร่งบ้างครับธีรพัฒน์ที่ เลี้ยงเจาะอยู่หลายครั้งแล้วได้ยิงตรงนี้ติดเซฟของทางธีรวัฒน์แก้ววิไลมาต่อเนื่องตรงนี้สกิดเปลี่ยนทางของณัฐศักดิ์โพธิครับแต่ว่ายังไม่ผ่านทางธีรวัฒน์ฟาบี้ได้ ยกข้ามมาลูกนี้ก็ไม่เข้ากรอบครับจังหวะตะลุยขึ้นมาครับ ของทางเจ้าถิ่น จบครึ่งแรกครับเป็นบลูเวฟชลบุรีที่บุกมานำธรรมศาสตร์สเตเลียนอยู่3-0นะครับ ครึ่งหลังครับพยายามเร่งครับธรรมศาสตร์เนี่ยตวัดให้ของทางณัฐศักดิ์โพธิว่า ชาร์จไม่มีใครครับหน้าปากประตู มาอีกครั้งของชลบุรียิงตรงนี้โอ้โห อย่างกับปืนใหญ่ครับซ้ายของโรดิโก้คามาโก้กดเปรี้ยงเดียวนี่แทบจะมองไม่ทันครับลูกนี้เสียบสามเหลี่ยมเข้าไปเลยครับ กลับมาทำประตูได้ครับ ในรอบ5เกมครับ โรดิโก้คามาโก้เป็น 4-0 ครับแล้วก็นี่ครับน้ำหนักที่ ชั่งมาครับโรดิโก้ย้อยๆตักมาชนใต้คานครับโอ้เกือบจะสุดสวยประตูครับจังหวะยิงไกลแต่ว่า คานช่วยไว้ได้ครับทางธรรมศาสตร์สเตเลียนไม่เสียประตูที่5มาใหม่ครับวรุษ ยิงลูกนี้ติดเซฟทางพานุรัตน์โอลาน แล้วก็ธรรมศาสตร์ตัดได้บ้างนี่ครับจังหวะของวีรศักดิ์ศรีชัยครับ จะฉีดยาแต่ว่ามันติดไซก้อยครับบอลมันไซออกครับ พยายามเร่งธรรมศาสตร์ของฟาบี้ติดเซฟของธีรวัฒน์ครับตามน้ำอีกหนึ่งครั้งเนี่ยไม่จับครับ ปั่นแล้วมันปั่นแล้วไม่หนีครับของฟาบี้ ธรรมศาสตร์มาต่อฟาบี้อีกครั้งครับยิงไกลว่าโค้งไม่พออีกครับ ไม่เข้ากรอบครับ แล้วก็สุพนัทยิงเต็มเสาครับฟรีคิกในครึ่งหลังนี่ครับตีไข่แตก ยังไม่มาครับธรรมศาสตร์ ท้ายเกมมาต่อเนื่องของธรรมศาสตร์สุพนัทลูกนี้เอาจนได้ครับ1-4ครับ นาที32ครับเป็นเจ้าถิ่นที่ตีไข่แตกได้สำเร็จ กดเสียบเสาแรกเข้าไปเลยครับ นี่ครับจังหวะสุภวุฒิลุยมาแล้วโอ้โหเหนือชั้นเลยครับ สุภวุฒิเถื่อนกลาง นี่ครับ ลุยขึ้นมาแล้วงัด หลบผู้รักษาประตูครับ โล่งๆเป็นประตูที่2เขาในเกมนี้ครับแล้ว นำได้ไม่นานครับธรรมศาสตร์มาไล่คืน 2-5 ครับนาทีเดียวกันเลยครับ เปิดมาแล้วเป็นรณชัยจุงวงสุขนะครับเจ้าแม็กที่สกัดพิษเหลี่ยมครับเข้าไปจุดตัวเองไป มีโอกาส power play ครับช่วง5 นาทีสุดท้ายครับ เปิดมาแต่ว่ายิงไม่ดีครับพรเทพลูกนี้ ตัดได้ของชลบุรีเที่ยวนี้เป็นวรุษหวังสมาแอลยิงนิ่มๆครับ โดนตัดได้โดย power โดนตัด power play ได้นะครับวรุษยิงเป็น 6-2 ครับนาที 36เนี่ยปานัทอีกหนึ่งลูกครับบอลโด่งมาจากสุภวุฒิอีกแล้วครับแอสซิสต์แล้วก็ปานัทที่งัดเข้าไปครับเป็น 7-2 นาที 39 ครับ โอ้วันนี้สุภวุฒิบอกว่า ทั้งแอสซิสต์ทั้งยิงนี่ครบเครื่องเลยครับ แล้วก็เป็นการเปิดตัวกุนซือใหม่ครับนัดแรกด้วย ผลงานยอดเยี่ยมเลยแหละครับบลูเวฟชลบุรีครับเอาชนะทางธรรมศาสตร์สเตเลียนไปได้7-2ครับสำหรับการถ่ายทอดสดในเกมคู่นี้นะครับผมธนุพงษ์ขวัญแก้วและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ